สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเด็กบางรวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานเยอรมันล็อตไอทีนะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ชิ้นนะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าสามสิบบาท สามสิบเอ็ด บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะมาที่หมวดเด็กกันบ้าง ลูกค้าจ๋าเมื่อสักครู่นี้เป็นหมวดผู้ใหญ่ ตอนนี้เอาใจเด็กบ้างค่ะ ลูกค้าจ๋าน้องๆหนูๆนะคะ เป็นเด็กบางรวมผ้า มีตั้งแต่แบบว่าไซส์จิ๋วๆนะคะ ลูกค้าจ๋าถึงไซส์ประมาณแบบว่าเด็กโต มีทุกอย่างของเด็กอยู่ในนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีเด็กหญิงมีเด็กชายนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นงานรวมค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าบางๆ
ค่ะ
เป็นงานรวมๆ แต่เนื้อบางๆของเขาค่ะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นคล้ายๆกับแขนยาวสไตล์แบบนี้เอาง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเรียกว่าเป็นเสื้อยืดแขนยาวก็ได้
ได้ค่ะ
แบรนด์ที่เราเจอนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นของดิสนีย์นะคะ หรือว่าจะเป็นของ
ค่ะ
เอช เอ็ม ลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นเด็กบางรวมนะลูกค้าจ๋าเป็นงานเยอรมันล็อตไอทีนะ
ค่ะ
แบรนด์เราจะเยอะๆนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องไซส์ที่เราเจอนะคะจะมีตั้งแต่ไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบไซส์เจ็ดสิบไซส์แปดสิบไซส์เก้าสิบหรือว่าจะเป็นไซส์ร้อยนิดๆนะลูกค้าจ๋าอาจจะมีค้ามาหมดเลย แล้วเป็นรวมๆนะลูกค้าจ๋าเหมาะมากกับลูกค้าที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรืออยากขายในแบบว่าสภาพอากาศบ้านเรานะคะเพราะว่าของเขาเป็นงานรวมๆนะ
ค่ะ
เป็นงานเด็กบักนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเราอย่างที่แจ้งเลยนะคะ มีหลากหลายรายการนะคะ ของผู้หญิงของเด็กของผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยบัคของเราเปิดทุกวันนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอะสไตล์แบบนี้ก็มีมาแขนสั้นแขนยาวนะคะ หรือว่าจะเป็นท่อนล่างนะคะ เป็นกระโปรงเป็นกางเกงเด็กหญิงเด็กชาย เลือกไซส์ขออนุญาตค่ะนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้อาจจะมีเป็นเด็กโตเข้ามาบ้าง
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นทั้งเชิ้ตทั้งเดรสนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นขายาวเป็นเนื้อยืดสไตล์แบบนี้ก็คุ้ม
ค่ะ
แต่ยังไงก็คุ้มค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะแน่นอน หรือว่าจะซื้อให้ครบสองหมื่นสองกระสอบก็ได้
ได
นะส้องกระสอบนะลูกค้าจ๋าก็ได้เพราะว่ากระสอบนี้ราคา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเอาสองลูกอ่ะ สองหมื่นห้าพัน ได้ลด หนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามีเสื้อมีกางเกงมีชุดเดรสนะคะ ลูกค้าจ๋ามีกระโปรงนะคะ ลูกค้าจ๋า มีเด็กหญิงมีเด็กชาย อาจจะมีคล้ายๆกับว่าชุดว่ายน้ำปนนะคะ กางเกงในปนนะคะ bodysuit ปนนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็สามารถเอาไปแยกประเภทได้อีกรอบนะคะลูกค้าจ๋ารอบหน้าเด็กยีนขายดีเอาเด็กยีนล้วนนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นหมวดเชิ้ตขายดีก็เอาเชิ้ตกระโปรงขายดีก็เอากระโปรงค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะขายเป็นสไตล์ผ้าบางดีๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็สามารถรับเพิ่มเติมได้
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเล่นอยู่แล้วขายอยู่แล้วอย่าพลาดนะ เพราะว่าหมวดนี้เป็นงานรวมๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมๆนะคะ
ค่ะ
ราคาของเราถือว่าคุ้มนะนะลูกค้าจ๋าราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ได้คุณภาพเกรด A ด้วย
ค่ะ
นะคะ แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ ขาดเปื้อนดำที่ต้องเอาไปซ่อมที่ต้องเอาไปซัก หรือชำรุดค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะมีเจอบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะผ้าเด็กนะคะลูกค้าค่ะแนะนำเลยใครขายผ้าเด็กอยู่แล้วเอาไปคะไปเสริมลูกค้าค่ะซื้อเยอะลดเยอะด้วยนะคะตัวนี้
ลดแบบว่าเยอะๆไหมคะ
เยอะๆเลย
ต้องแจ้งว่าซื้อเยอะนี่ของเรานะคะ จะมีหลากหลาย step นะลูกค้าจ๋าจะเป็น สองหมื่นแล้ว หนึ่งพัน ก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบ้างของเราด้วยนะ หรือว่าจะซื้อเยอะๆค่ะน้ำค่ะ ซื้อเยอะๆเราก็แบบว่าลดเยอะๆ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 นะคะลูกค้าจ๋าลดเยอะๆนะคะ
เยอะๆใช่ค่ะลูกค้าจะพี่แอวแบรนด์เยอะเนาะ
แบรนด์เยอะ
เมื่อกี้แอบยืนดูอยู่ข้างหลังตากล้องนะคะแบรนด์เยอะค่ะลูกค้าจากค้าค้ามาเลยในนี้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำใครสนใจ
เยอะนะ
ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะแล้วก็ขนส่งนี่เราจะส่งได้พรุ่งนี้เลยนะ
อ่ะพรุ่งนี้เลยค่ะ
พรุ่งนี้เลยได้เลยลูกค้าค่ะแล้วก็ส่งพันทุกพื้นที่นะคะค่าส่งไม่แพงด้วย แปดสิบถึงสามร้อย บาทต่อกระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าจะส่งกันถึงบ้านเลยนะคะ
ได้ค่ะ จ้าค่ะจะมีเป็นบางพื้นที่นะลูกค้าจ๋าพิเศษหน่อยนะคะก็สามารถนัดรับได้เอาแบรนด์ที่เจอแบรนด์ที่เจอเป็น Adidas เป็น Under Armour นะลูกค้าจ๋าเป็น Uniqlo นะเป็น
อ่ะ แก๊ปค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม นะคะลูกค้าจ๋าเป็น Disney นะคะลูกค้าจ๋าเป็น Onavi อุ้ยแบรนด์เยอะนะ
ใช่แบรนด์เยอะ
แบรนด์เยอะนะ
แบรนด์หลากหลายข้อดีก็คือจะมีทั้งแบรนด์ผู้ใหญ่แล้วก็แบรนด์เด็กนะคะคะมาในนี้นะคะลูกค้าจ๋า
นักกีฬานะคะน้ำค่ะเพราะว่า
กีฬาก็มีเอา
หมวดนี้เขาแบบว่าปนชุดว่ายน้ำ
เดี๋ยว อันนี้คือคือชุดแบบว่าสาวออฟฟิศน้อยแท้น่ารักมากสาวออฟฟิศน้อย
อุ้ยน่ารัก สาวอะไรนะ สาวออฟฟิศน้อยเพราะว่าเขาเป็นของเด็กค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เรื่องทรงก็ค่ะดิสนีย์อีกสักตัวนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะพาเด็กหมวดอื่นไม่พอขายลองเอาเยอรมันล็อตไอทีไปขายดูค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้ก็คุณภาพเกรด
ใช่น่ารัก ใช่ค่ะ
A นะ
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเกรด A แต่ว่าไซส์ของเขาอาจจะมีคล้ายๆกับเด็กโตนะคะลูกค้าจ๋าคาคาติดติดมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าพี่เอาวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วอย่าลืมนะคะลูกค้าจ๋าอีกแค่วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นของเดือนกุมภานะคะลูกค้าจ๋าจะหมดแล้วอย่าลืมนะคะลูกค้าจ๋าเดือนนี้มีแค่ยี่สิบแปดวันเด้ ลูกค้าจ๋ามีแค่ยี่สิบแปดวันเท่านั้นค่ะใครที่สนใจสินค้าโปรโมชั่นนะคะบางรายการยังมีอยู่ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สามารถซื้อสต็อกไว้ก่อนได้ได้ลูกค้าจ๋าเพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนคือบริษัทบัคของเรานะคะลูกค้าจ๋าคืนกำไรจริงๆนะ ต้องแจ้งก่อนว่าคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรา ยิ่งสิทธิของบริษัทบัคเอาไม่ใช่ยิ่งสิทธิของสมาชิกเป็นแล้วเป็นเลย
อ่า
ไม่มีวันหมดอายุค่ะลูกค้าจ๋าเป็นได้ตลอดนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็สำหรับใครที่มียอดสะสมอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าลูกค้าปลีกลูกค้าส่งนะคะลูกค้าจ๋าใครมียอดสะสมอยู่อย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะลูกค้าจ๋าซื้อให้ครบ สองหมื่น นะคะภายในเดือนนี้นะภายในเดือนกุมภาค่ะลูกค้าจ๋ามีส่วนลดด้วย หนึ่งพัน นะคะ
ใช่ค่ะคือหลากหลาย step มาก
หลากหลายมาก
นะคะจะเป็นสองหมื่นแล้วหนึ่งพันสะสมยอดได้ภายในเดือนก็ได้ หรือจะซื้อในบิลเดียวครั้งเดียวก็ได้ หรือจะซื้อเฉพาะโปรโมชั่นในครบสองหมื่นก็ได้เป็นสมาชิกก็ได้เหมือนกันนะคะ ฟังไม่ทัน ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้พูดอะไร ลูกค้าจะสามารถทักหาแอดมินได้
ใช่ค่ะ
หรือจะโทรได้นะคะ เบอร์ที่หน้า Facebook ค่ะ ลูกค้าจะชอบเบอร์ไหน สามารถกดได้ทุกเบอร์นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ากดได้ทุกเบอร์เลยนะคะกลับมาที่เสื้อของเราใครสนใจ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้เลยก็ได้นะคะสวยๆยั่วๆมีทั้งเด็กหญิงทั้งเด็กชายน่ารักมากค่ะลูกค้าจ๋าค่ะคะมาในนี้นะคะเด็กเล็กเด็กโตนะคะมีมาหมดนะแต่ว่าจิ๋ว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 ไม่ค่อยเจอเนาะ
จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วแบบจิ๋วจิ๋วเลยอ่ะ
จิ๋วจิ๋วไม่ไม่ค่ะหมวดนี้จะไม่ค่อยจิ๋ว
ใช่ค่ะ
จะเป็นเด็กอีกไซส์ประมาณหนึ่งค่ะ ไซส์ประมาณร้อยขึ้นค่ะน้ำค่ะ
กลางๆเนาะหนูว่า
ไซส์กลางๆหรือว่าจะไซส์ประมาณร้อยสิบร้อยยี่นะคะร้อยสี่นะคะ
กำลังพอดี เอาพี่แอล เขาเรียกอะไรนะไซส์กำลังรู้จักความไซส์กำลังรู้จักความนะคะลูกค้าจ๋ากำลังดีนะคะอุ้ยน่ารักมากสีชมพู
ใช่ค่ะ อ่ะขามาหมดเลยนะไซส์พอดีพองามแต่ว่าลูกค้าขายอ่าเป็นงาน เอ พี อยู่แล้วนะคะก็สามารถเอาหมวดนี้ไปค้าได้เพราะว่าไซส์ของเขาจะขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งส่วนมากงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ พี ของเราจะไซส์อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นะหรือว่าจะเป็นไซส์ของ
อ่ะ
แปดสิบ ของเด็กอ่างานเยอรมันรถไอทีหมวดนี้ก็จะอยู่ในไซส์ประมาณร้อย ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่ค่ะน้ำค่ะเอาง่ายๆเด็กโตนะคะสามารถใช้งานได้นะคะสามารถเอาไปค้าเอาไปเสริมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ แนะนำลูกค้าจ๋าเป็นดงเป็นอุ้ยพี่แอล น่ารั
เป็นเดรสเดรสก็ขายร้อยเก้าเก้านะลูกค้าจ๋าหรือว่าบางตัวนะคะแต่ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดอีกทีหนึ่งนะแล้วแต่ลูกค้าด้วยนะคะอ่ะสุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋ายั่วๆกันไปเลยอันนี้เราก็ประมาณการนะคะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ก ได้ ใช่ค่ะ
อ่ะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเด็กบางรวมงานเยอรมันล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการ สามสิบ บาท สามสิบเอ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ